อุ้ยเสือตัวนี้มันมองบิงอีกแล้วอ่ะบิงวิ่งไปดิ เดี๋ยวพอวิ่งไปหาเจ้าเสือตัวนี้ อุ้ย เสือตัวนี้มันเป็นเพื่อนบิงนะเพราะว่ามันชอบบิงมันรักบิงดูดิดูมือเสือดิอ๋อเสือตัวนี้มันรักบิง โอ้โหโอ้โหเอาหัวติดกันเลยอ่ะโอ้โห เสือมันรักบิงมันอยากกอดบิงมากเลยอ่ะอย่าให้ข้าออกไปได้นะข้าจะกอดบิงเลย สวัสดีครับเพื่อนๆน้องบิงจะพาเพื่อนๆไปดูหมี หมีอยู่ข้างในนู้น ไปดูสิมีหมีนะมีแพนด้า มีแพนด้ากินใบไผ่อยู่ ใช่ไหม ใช่หมีไหม เฮ้ยมันไม่ใช่หมีนะมันเป็นเสืออุ้ย เสือตัวจริงหรือเปล่า
จะกินอยู่ด้านใน
แล้วตัวนี้ล่ะ
ไอ้
ไว้ลองไปดูสิตัวจริงหรือเปล่า บิง ตัวนี้ ตัวจริงหรือเปล่า ตัวจริงหรือว่าตัวปลอม
บอก
อ๋อนี่เสือตัวปลอมโหพ่อแบงค์เห็นตอนไกลๆอะพ่อแบงค์ตกใจเลยนึกว่าเสือตัวจริง อ๋อบิงกอดเสือเลย บิงนะอันนี้ล่ะอันนี้มีอะไร อันต่อไปนี้ อุ้ยบิงมีเสือตัวเล็กอะ เฮ้ยกวักเงินหรือเปล่า เจ้ากวักเงินนี่นะ เฮ้ย
ตัวเล็ก
เฮ้ยเจ้ากวักเงินมาเล่นกับบิงอ่ะ เฮ้ยกวักเงินเล่นกับบิงได้ด้วย
มันอยู่ด้านนี้เหรอ
ใช่มีที่นอนกวักเงินด้วย
ว้าว
โอ้
นี่เพื่อนถักน้ำด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่มานี่แล้วหาพ่อแล้ว เฮ้ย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  อยากเล่นกับพ่ออ่ะ เจ้ากวักเงินน่ะเฮ้ยที่ของเล่นกวักเงินเยอะนะมีอุโมงค์ด้วย
แล้วก็
เฮ้ยกวักเงินกระโดดขึ้นไปนู่นแล้ว <laughs> อุ้ยกวักเงินเมียวเมียวเมียว
ทานด้วย
เฮ้ยไปดูตัวอื่นตัวต่อไป ตัวนี้อะไรเอ่ยอ้าวอันนี้ไม่มีอ่ะ หมีอยู่ไหนอะหมีอ่ะเหมือนในนี้จะมีแต่เสือนะพ่อแบงค์อ่ะพ่อแบงค์ว่ามันไม่มีหมีหรอกบิง โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากของปลอมหรือเปล่า
ของจริง
ของจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันมองบิงอ่ะ ทำไมมันมองบิงอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ย อีกตัวนึง
บิงไปใกล้ๆสิดูนี่มันมองบิงหรือเปล่า เฮ้ยมันมองบิงจริงๆด้วย เฮ้ย เจ้าเสือน้อยมันมองบิงมันอยากจะเล่นกับบิงหรือเปล่า
มันอยากจะเล่นกับหนู
เหรอ โอ้อยากเล่นกับหนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยกขามาหาบิงแล้ว มันยกขามาหาบิงเลยอุ้ยมันมองอีกแล้วมันมองตามบิงเลยอ่ะ อุ้ย เจ้าเสือน้อยอยากเล่นกับบิงเหรออุ้ยมันตามบิงอีกแล้วว่ะ อุ้ย สงสัยเจ้าเสือเนี่ยคิดในใจนะว่าอย่าให้ข้าหลุดออกไปนะ ถ้าข้าหลุดออกไป ข้าจะไปกัดแขนเจ้าบิง <laughs> เจ้าเสือน้อยเลิกตามบิงยังเฮ้ยมันตามบิงอีกแล้วว่ะ บิงมาหาพ่อบิงวิ่งมาหาพ่อ เอาบิงวิ่งไปทางโน้นบิงวิ่งไปทางโน้น บิงวิ่งไปทางโน้นสิไปดูซิมันวิ่งมันจะตามบิงเปล่าไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยมันไม่ตามบิงแล้วแต่ มันคงคิดว่าเราคงจะออกไปหาน้องบิงไม่ได้เจ้าเสือน้อยก็เลยเลิกตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามป่ะตามป่ะเฮ้ยมันมอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราลองไปดูตัวต่อไป เจ้าเสือน้อยชอบตามบิงได้ไงเนี่ย สงสัยอยากจะกินน้องบิง
ว้าว
มีอีกปะเดี๋ยวไปแล้วเฮ้ยพ่อแบงค์เจอสิงโต นี่สิงโตหลับอยู่ เห็นหรือยัง
เสียงเราว่าเดี๋ยวถิ่นจะตื่น
อ๋อน้องบิงบอกว่าให้พ่อแบงค์เสียงเบาๆเดี๋ยวสิงโตตื่นไปหนีเร็วเดี๋ยวสิงโตตื่น และอันนี้ล่ะ
อ้าวมี
อ้าวอันนี้ก็เสือหลับอยู่ พ่อแบงค์เสียงเบาๆนะเดี๋ยวเสือตื่น ทำไมเสือหลับอยู่ ไปไป อุ้ยเสือตัวนี้มันมองบิงอีกแล้วว่ะบิงวิ่งไปดิ เดี๋ยวพอวิ่งไปหาเจ้าเสือตัวนี้ เฮ้ย เสือตัวนี้มันเป็นเพื่อนบิงนะเพราะว่ามันชอบบิงมันรักบิงดูดิดูมือเสือดิอ๋อเสือตัวนี้มันรักบิง โอ้โหโอ้โหเอาหัวติดกันเลยอ่ะโอ้โห เสือมันรักบิงมันอยากกอดบิงมากเลยอ่ะอย่าให้ข้าออกไปได้นะข้าจะกอดบิงเลย เอ้ยบิงลองเอาหน้าไปหาเสือดิดูดิเสือจะกอดไหม อ๋อเสือกอดอีกแล้วว่ะดูดิ เสือกอดบิง เสือมันรักบิงอีกแล้วอ่ะ โอ้เสือรักบิงเหรอ เสืออยากออกมาหาบิงเลยอ่ะไปลองใหม่ดิเอาหัวไปใกล้ๆดูดิเสือรักบิงเปล่า ป่ะพ่อไปด้วยพ่อไปกับบิง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อุ้ยอ่ะหัวใกล้ๆโอ้ยโอ้ยเสือรักบิงอีกแล้ว โอ้เสือรักบิง เสือตัวนี้มันชอบรักบิง เอาหัวติดกันใหม่ หัวติดกันใหม่
เอาใจหาเหมียวอ่ะ
เอาหัวติดกันก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปหาเหมียวไปเอาหัวติดกันก่อน หัวติดกันโอ้โหหัวติดกันอีกแล้ว ป่าไปหาเหมียวต่อบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะเจ้าเสือน้อยเดี๋ยวบิงมาหานะอยากหาบิงไหม ป่าเดี๋ยวจะเปิดประตูให้เดี๋ยวไปเปิดประตูกัน นะออกมาหาบิงกันนะกุ๊ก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 เปิดประตูโหประตูล็อกอะเปิดไม่ได้อะเสือน้อยอดออกมาหาบิงเลย ทำไงอะบิง บิงอยากเข้าไปหาเสือไหม ทำไมอะลูก เดี๋ยวเสือมันกัดเหรอ?